ไม่แปลกเลย ที่ทำไม ผู้คนยังด่ายังสาปต่อเนื่อง เป็นแม่ที่พยายามยัดเยียดลูก ให้ผัวใหม่สุดฤทธิ์ ถ้าเด็ก เป็นผู้ชายไม่มีใครเขาว่าหรอกค่ะ แต่นี่เด็กผู้หญิง อายุลูกสาวกับพ่อเลี้ยง มันไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้นค่ะแม่ ตอนแม่ยายอายุห้าสิบปี พ่อเลี้ยงก็น่าจะสามสิบหก ลูกสาวก็น่าจะสิบแปด ป่อนอไม่เหมาะไม่เหมาะ ไม่ใช่พ่อแท้ๆ ใช้หัวคิดบ้างนะ คนเป็นแม่ อย่าสัตว์แต่จะเอาชนะ คิดแต่ตัวเองทำถูก นึกถึงลูก อย่าเม้น อย่าเม้นแรงๆ แต่แอบดูเงินในกระเป๋า ฉันไม่เอ่ยอะไรดีกว่า ให้นางรู้เห็นเอง เสียงในหัวดังมาก แต่เงินในบัญชีฉันมีน้อย ฉันเตือนเธอนะ ลูกเธอเป็นผู้หญิง ห่างจากพ่อเลี้ยงก็ไม่มาก ส่วนแม่ก็แก่ซ้ำคือขนาดนั้น ละหวังไว้บ้างก็ดี ไฟเตือนก็ฝังม่าม อย่าสักแต่เฟียด ฉันถือว่าฉันโชคดีมาก ชีวิตของฉัน ลูกสาวของฉันสามคน พ่อเดียวกันหมด ฉันหย่าร้าง ฉันตั้งใจเลี้ยงลูกมาคนเดียวทั้งหมด ในหัวสมองของฉัน ไม่เคยคิดมีผัวใหม่เลยแม้แต่ครั้งเดียว ฉันเลี้ยงลูกของฉันมาได้ มาตรฐานด้วยศักยภาพของฉัน ฉันจน ลูกฉันก็เรียนจบ มีอนาคต การงานที่ดี ฉันถือว่าฉันโชคดีที่สุด ไม่เอาใครมาทำร้ายลูกแบบนี้ ความคิดที่จะมีผัวใหม่ ไม่เคยมีอยู่ในหัวฉันเลย ตั้งแต่ฉันมีลูก แต่ฉันแปลกใจมาก ทำไม หมอลำมาลี ต้องพยายามยัดเยียดผัวใหม่ ให้กับลูกของตัวเองซึ่งเป็นผู้หญิง จะเกินสามปีไหม กับพ่อเลี้ยงหนุ่มน้อยคนนี้ อยากให้นางสวยๆโสดๆ บริหารวงคนเดียว นางจะปังกว่านี้มาก ถ้าปล่อยตัวเองโสด ทับข่าวเรื่องผู้ชาย หลังเลิกกับบิ๊ก ใช้ผลงานพิสูจน์ เอฟ ซี คงเยอะขึ้นกว่าเดิม เพราะแต่เดิมเสียงนางก็ดี เป็นหมอลำซิ่งที่เสียงดีมาก ตอนนี้เสียงแปลกจากเดิมไปมาก ฉันไม่ชอบผู้ชายคนนี้ ไม่ถูกโฉลกเลย ทำให้เลิกติดตามนางไปด้วย จริงๆฉันชอบผังผังนะ ตามไปดูคอนเสิร์ตนางด้วย แต่ตอนนี้มาแสดงแถวบ้าน ฉันยังไม่ออกไปดู ยังอยู่โสดกับลูก คิดว่าบ้านกับที่ก็ยังอยู่ ไม่น่าจะถูกขายแบบนี้ ทุกๆคนที่นางคบมา นางจบเลิกได้ง่ายๆ ที่ผ่านมา พอมาเจอตัวพ่อเข้าให้ เลิกก็ไม่ได้แล้วล่ะค่ะตอนนี้ คิดไว้เผื่อเกิน ถ้าเป็นแบบนี้ คงไม่หาหลับ แต่ต้องหาแหล่งเพิ่ม ไลฟ์สดกินตลอด แล้วก็พูดจบแจบจบแจบ วันละสามสี่รอบ เด้งขึ้นมา ก็มีแต่ตอนกินข้าว วันวันหนึ่ง คนแก่ ห้ามมีลูก ไว้นอนตรงกลาง เขาเตือน เขาถือ ทำไมเอาลูกนอนกลาง ฉันไม่เคยเชื่อใคร ลิ้นในปาก อย่างกัดพ่อแท้ๆ ก็ไม่เห็นนอนกลาง พ่อเลี้ยง ยิ่งไม่ควรทำ ขนาดเราเป็นคนอื่น ยังสงสารเด็กเลย จากใจคนมีลูกสาว ถึงลูกใจลังเย็ดดู แต่ก็ไม่ควรให้นอนใกล้ผู้ชาย ถึงจะเป็นพ่อเลี้ยงก็ตาม พ่อเลี้ยงก็ไม่ใช่พ่อแท้ๆในสายเลือด จะให้นอนข้างกายกัน มันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ ไม่มีอะไรแต่ละวัน แดกแล้วก็เล่นโทรศัพท์ ไม่มีประโยชน์ เราในฐานะแยกทางกับพ่อของลูก แล้วได้แฟนใหม่ พูดตรงๆ อย่างกลัวแฟนใหม่ของตัวเอง พยายามให้ลูกสนิทมาก และไม่ปล่อยให้ลูกอยู่กับแฟนใหม่ จะสอนเขาตลอด และไม่เคยบังคับลูกเรียกพ่อด้วย เด็กถ้ายัดเยียดอะไรมากๆ ยิ่งจะทำให้เขาเกลียดพ่อ เกลียดแม่ ปล่อยให้เขาคิดเองบ้าง เยอะมาก มันก็ไม่ดีนะคะ คนเป็นแม่หยุดออกคำสั่งให้ลูกสนิทกับพ่อเลี้ยง ถ้าเลิกกันไป ไม่ใช่แค่แม่ที่เจ็บ ลูกที่คุณยัดเยียดให้สนิทกับพ่อเลี้ยง วันหนึ่งคุณเลิกไป เด็กรับเต็มๆ ในโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอน ถ้าฉันเป็นพ่อที่ยังส่งเสียเลี้ยงดูลูก ฉันคงจุกในใจอยู่นะ ลูกนอกข้าง ก่อนข้างผู้ชาย น้องเป็นผู้หญิงและเริ่มโตแล้วด้วย ไม่ควรให้ลูกนอนตรงกลาง ควรให้เขานอนแยกห้อง และน้องก็เป็นผู้หญิง เขาโตแล้ว อีกอย่าง มันไม่ใช่พ่อกันแท้ๆ มันไม่ใช่พ่อลูกทางสายเลือด มันไม่มีความรักทางสายเลือดได้ นอกจากแบบผู้ชายกับผู้หญิง ความพยายามของนาง จะหันกลับมาทำร้ายตัวนางเอง มีที่ไหน ให้ลูกนอนข้างพ่อเลี้ยง แล้วดูคำพูดผู้ชาย คือแบบเหมือนเขารำคาญลูกนางอยู่นะ ขนาดเรากับปู่เลี้ยงมา ตั้งแต่คลอด เราอย่างแยกหลานนอนตั้งแต่เล็กเลย มีห้องนอนมิดชิด ตอนเด็กนอนด้วยในห้องเดียวกัน แต่ก็แยกที่นอน พอนอนเองได้ก็แยกเลย เด็กๆต้องถามบ้างล่ะ ทำไมปะปีมานอนกับแม่ตลอด คิดเยอะหน่อยนะ ลูกสาวกับพ่อเลี้ยง ห่างกัน ยี่สิบสามลบห้าเท่ากับ สิบแปด ปี พ่อเลี้ยงอายุ สี่สิบ ลูกเลี้ยง ยี่สิบสอง ถือว่าไม่แก่ ถ้าในอนาคต ถ้าแม่ไม่เลิกกันก่อน ครอบครัวสุขสันต์ เอาลูกเลี้ยงนอนตรงกลาง แค่สงสัย ข่าวออกเยอะแยะ แต่ก็ครอบครัวเขานะ ดูแค่ เฉยๆ ไม่อยากจะเสือกมาก ให้นางรับเวรรับกรรมไป การกระทำของตัวเองล้านเปอร์เซ็นต์ที่เขาด่า รักลูกแต่ยัดเยียดลูกให้ผัวใหม่ ที่ไม่รู้วันไหนมันจะทิ้งไป เข้าใจหัวอกพ่อที่พยายามปกป้องลูก น่าเศร้ากับความคิดคนเป็นแม่ พยายามยัดเยียดลูกสาว ให้อยู่กับผัวเด็ก กูรังเกียจจริงๆ มักง่าย คิดน้อย รักแค่ตัวเอง ทำไมไม่ระวัง ไม่ห่วงแหนลูกสาว ควรให้นอนแยกห้อง มักง่ายจริงๆ คงอยากให้ลูกสาวสนิทกับพ่อใหม่มาก ทำประชดพ่อเขาให้เขาปวดใจ แต่เธอกำลังทำร้ายจิตใจลูกตัวเองอยู่นะ มันคิดอะไรเป็นวัน ใช้แต่กีคิด คิดทุกเรื่อง เพราะถ้ามันใช้สมองคิดทุกเรื่อง คงไม่ลงเอยแบบนี้ ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้ารักลูกมากๆ จะปิดกั้น ไม่ให้โอกาสลูกได้ใกล้ชิดพ่อเลี้ยงขนาดนี้ มองดูจากคนนอก ถ้าอยู่กับพ่อน้อง น้องน่าจะมีโอกาสและสังคมที่ดี ไม่ได้ว่าสังคมทางแม่ไม่ดีนะ แต่ดูแลทางพ่อมีโอกาสมากกว่า เสียดายโอกาสแทนเด็ก ที่ยังเลือกอะไรเองไม่ได้ ผู้ใหญ่พาทำอะไรก็ทำ เพราะยังไม่รู้ว่า แบบไหนสมควร แบบไหนไม่สมควร อนาจใจจริงๆ